ปฏิบัติการค้นหาชายชาวโรมาเนียที่สูญหายไปขณะที่ดำน้ำลงไปเพื่อจะไปปลดเชือกสมอเรือกลางทะเลที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อสองวันก่อนยังคงเดินหน้ากันต่อเนื่องนะครับแม้ว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่เองต้องเจอกับอุปสรรคสำคัญหลายประการเลยครับ ทหารเรือตำรวจเจ้าหน้าที่มูลนิธิเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลราไวย์นำเรือยางออกค้นหาชายชาวโรมาเนีย
ท้าย ตรงนี้ระยะ เดี๋ยวจะ
ที่สูญหายขณะดำน้ำบริเวณเกาะแก้วนอกตำบลราไวย์อำเภอเมืองภูเก็ต
รอบเกาะเนี่ยอย่าให้วนเรื่อยๆ นะครับหาตามจุดต่างๆเจ้าหน้าที่
เพื่อที่จะลงไปปลดเชือกสมอเรือ
กำลังมาร์คจุด
ช่วงสาย แปดมกราคมที่ผ่านมา
ที่พบเจอนักท่องเที่ยวสูญหาย
หลังจากมีการประสานขอความช่วยเหลือมายังหน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ไปตั้งแต่เมื่อวาน เพื่อที่จะลง ค้นหา
เทศบาลตำบลราไวย์จากทางเพื่อนของผู้สูญหายจึงได้ช่วยมีการค้นหากันนี่นะครับแล้วก็มีการบูรณาการกำลังร่วมกันตั้งศูนย์บัญชาการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่สูญหายบริเวณหาดยะนุ้ยเพื่อเป็นจุดประสานงานให้กับเจ้าหน้าที่และญาติผู้สูญหายโดยเพื่อนและภรรยาของผู้สูญหายได้ติดตามการค้นหาอย่างใกล้ชิด นายอรุณโสรสนายกเทศมนตรีตำบลราไวย์ได้พูดถึงแนวทางการค้นหาว่าทีมงานช่วยเหลือได้บูรณาการเริ่มจากการดำน้ำค้นหาจุดที่พบผู้สูญหายครั้งสุดท้าย
นะครับ ของ
โดยรอบๆเนี่ยประมาณ ห้าสิบ เมตรก็คาดว่าถ้าจมอยู่ในน้ำบริเวณดังกล่าวน่าจะอยู่ไม่ห่างจากจุดเกิดเหตุมากนักโดยใช้นักดำน้ำประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า คนรวมทั้งอาสาสมัครที่มีความรู้ความสามารถและดำน้ำได้ประมาณครั้งละ สองถึงสาม ชั่วโมง ส่วนทีมเรือแล้วก็เจ็ตสกีจะทำการออกค้นหาบริเวณเกาะแก่งโดยรอบครับ
นักดำน้ำประมาณ สิบสี่ คนด้วยกันนะครับรวมทั้ง วอลเทียนะครับซึ่งเขามีความชำนาญเข้ามาช่วยเหลือซึ่งสามารถดำได้นานประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง นะครับก็คาดว่าในช่วงวันนี้เนี่ยเราจะค้นหาในบริเวณที่พบนักท่องเที่ยวเป็นครั้งสุดท้าย ในส่วนของทีมเรือนะครับทีมเรือเจ็ตสกี ก็จะออกค้นหาดูบริเวณรอบๆเกาะแก่งต่างๆนะครับที่เราคาดว่า อยู่ไม่ไม่ห่างจากบริเวณนั้น
โดยหลังจากนี้จะมีการวางเป้าหมายในการค้นหานะครับเพื่อกำหนดตำแหน่งในการค้นหาเพราะยังไม่สามารถคาดการณ์สถานการณ์ได้เนื่องจากต้องนำเรื่องของทิศทางน้ำแล้วก็ลมมาประมวลผลร่วมกันเพราะได้รับแจ้งจากนักดำน้ำที่ลงไปค้นหาว่ากระแสน้ำด้านใต้เนี่ยมันค่อนข้างแรงปัญหาสำคัญคือไม่สามารถคาดการณ์ได้เลยครับว่าขณะที่เกิดอุบัติเหตุผู้สูญหายอยู่จุดไหนอยู่ที่ก้นทะเลหรือว่ากลางน้ำก็ต้องมาวิเคราะห์กันอีกทีเพื่อคาดการณ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าจุดไหนกันแน่แล้วก็คาดการณ์ต่อว่าจะไปยังจุดใดเพื่อที่จะวางแผนในการค้นหาในช่วงต่อไปครับ